สวัสดีตอนเช้านะครับ <coughs> เช้านี้เราก็มาวัดนะครับผม วัดโพนชัยนะครับ วัดโพนชัยหลวงพ่อพระใส ก่อนเราจะกลับกรุงเทพแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับนี่จอดรถตรงไหน เนี่ยเข้าลานจอดรถก่อน มาไหว้หลวงพ่อนะครับ ที่นี่วัดโพนชัย เดี๋ยวหาที่จอดแบบไม่มีน้ำก่อนนะ ตรงนี้ ไปถึงแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือวัดโพนชัยนะครับ เรียกว่าขับรถตัวเอง เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อกันนะครับผม เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อพระใสนะครับ ไปก่อน ไปจะได้ดูลอตเตอรี่ น้ำนะน้ำ
ข้างในก็มีเหรอ
ห้ามพกอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมายเข้าไป นี่เราก็มานะครับ องค์หลวงพ่อพระใสอยู่ข้างในโบสถ์นะครับผมในโบสถ์นี้ ในวัดโพนชัย เราเดินเข้ามาถูกทาง วัตถุมงคลหลวงพ่อพระใส เมื่อก่อนมาจะเข้าทางนู้นครับ หอระฆัง
อืม
เดี๋ยวไม่รู้จะมาถ่าย นี่หอระฆัง ตรงนี้ก็คือชื่อวัดว่าวัดโพนชัยนะครับ จังหวัดหนองคาย เป็นวัดที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อพระใสนะครับ เป็น ใครมาหนองคายก็ต้องมาไหว้หลวงพ่อพระใสเนาะเป็นวัดที่เป็นพระเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ มากนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายหลวงพ่อพระใส สวยไหมสวยนะ ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ข้างในก็จะเป็นหลวงพ่อพระใสนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อพระใสกันอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวพาไปไหว้องค์หลวงพ่อพระใสข้างใน ถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน ที่ถอดรองเท้า ระวังเปียก ต้องเข้าไปเอาดอกไม้ก่อนไหม นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็น หลวงพ่อพระใสนะครับ อยู่ข้างในโบสถ์นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูความงามนะครับ แล้วก็ไปกราบไหว้ หลวงพ่อพระใสนะครับ ที่เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม นะครับ บริเวณวัดนะครับ ไป ได้ใช่ไหมครับ
ครับเพราะมันเปียก ถอดหน้าวิหารได้เลย
อ๋อ นี่ถอดข้างบนได้นะครับ เพราะว่าฝนตกพื้นเปียก นี่ข้างในก็หลวงพ่อพระใสนะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อ องค์หลวงพ่อพระใสนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนี่นะลูก อ่ะเดี๋ยวไป เนี่ยองค์หลวงพ่อพระใสองค์บนครับ เหมียว อันนี้ก็คือองค์หลวงพ่อพระใสนะครับนี่ องค์ข้างบนนะครับผม องค์นี้นะครับ ก็คือหลวงพ่อพระใสนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ผมวัดโพนชัยนะครับ สวยมาก มันจะมี ถ้าใครมีโอกาสได้มาหนองคายนะครับ ก็อย่าลืมมาไหว้องค์หลวงพ่อพระใสนะครับ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ประวัติก็ความเป็นมาก็ เยอะเลยนะครับ จิตรกรรมฝาผนังนะพาดู สมัยก่อนเขาน่าจะ นำหลวงพ่อองค์หลวงพ่อพระใส ขึ้นเรือเอ้ยขึ้นแพมาเนี่ยครับเนี่ยจะ ล่องแพมา หลวงพ่อพระใสท่านจะล่องแพมาเนี่ย แล้วทีนี้แพแตก นะครับ แพแตกมาก็ จะนำขึ้นมาประดิษฐานไว้อยู่วัดโพนชัยนี้นะครับ เดี๋ยว สถานที่ต่อไปก็จะพาไป ศาลากู่แก้วนะครับ ให้มาไหว้พระก่อน ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสุดเขต Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาไหว้พระนะครับผม วัดโพนชัยหลวงพ่อพระใสนะครับ องค์หลวงพ่อสวยมากนะครับไปดูใกล้ๆ สวยมาก องค์บน นะครับ องค์หลวงพ่อสวยนะครับผม นี่ก็จะมี เจ้าแมวด้วยนะนี่แมว นี่ นะ น่ารัก น่ารักเลย น่ารักน่ารักน่ารัก นะครับ ถ้าใครมาหนองคายก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระนะครับ วัดโพนชัย ก็คือหลวงพ่อพระใสนะครับผมนี่องค์ที่อยู่ข้างบนนะครับ องค์นี้นะครับอยู่ตรงบนนี้ตรงนี้นะ ดูสวยมาก นะครับ องค์หลวงพ่อพระใสนะครับผมสวยมากนะครับผมอยู่ข้างบนนี้นะครับ จะมี เหรียญหลวงพ่อพระใสนะ อันนี้สวยมากเลยนะครับ ขอจับหน่อยนะครับ มีโชคมีลาภไว้เถอะหลวงพ่อ อันนี้คือ โอ้ สวยนะครับ อันนี้ของเก่า ก็จะเป็นงาช้าง งาช้างแกะสลักนะ งาช้างแกะสลัก เป็นงาช้าง งาช้างตัวเมีย นี่งาช้างแกะสลักนะครับ มันจะเป็นงาเนี่ย อันนี้ สวยมากนะครับ หลวงพ่อ นะครับ สวยนะครับ อันนี้ถวายหลวงพ่อพระใส คือชิ้นส่วนเจ้าคำล่า เงือก อันนี้คือ พลอย อะไรไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นงาช้างแกะสลักนะครับ เดี๋ยวไหว้องค์หลวงพ่อเสร็จแล้วก็ จะเดินทาง ไปอีกที่หนึ่งต่อนะครับ ทุกคนมา เดี๋ยวออกจากวัดโพนชัยแล้วเราจะไปศาลา แก้วกู่ แก้วกู่หรือกู่แก้วนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่นู่นต่อนะครับ อันนี้เราก็มาไหว้พระนะครับ ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพ ก็มากราบไหว้องค์หลวงพ่อพระใสก่อนนะครับ แล้วก็ ไปศาลากู่แก้ว ก็เสร็จจากนั้นแล้วก็จะไป พระธาตุพังพวนใช่ไหม พระธาตุพังพวน ไปไหว้พระธาตุพังพวน พระธาตุ700 ปี เสร็จจากนั้นแล้วเราก็จะไปคำชะโนดนะครับ ไปคำชะโนดต่อ ออกจากคำชะโนดแล้วเราก็จะกลับกรุงเทพกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสุดเขต Channel ด้วยนะครับ ไปเดินทางกันต่อเลยนะครับ